ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราลงพื้นที่เกาะติดตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปาดังเบซาร์ตม.สงขลาและก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านร้างพื้นที่หมู่สี่ถนนบ้านชายควรตำบลปาดังเบซาร์อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับซึ่งถูกใช้เป็นที่พักพิงชั่วคราวแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองรอลักลอบเดินทางต่อเข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซียตามแนวตะเข็บชายแดนทางช่องทางธรรมชาตินะครับหลังจากที่มีนายหน้านำแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาทั้งชายและหญิงจำนวน ยี่สิบ คนมาพักรวมกันไว้ในบ้านร้างหลังนี้นะครับเป็นชาย สิบหก หญิง สี่ และส่วนใหญ่อยู่ในวัยแรงงานอายุระหว่าง สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก ปีกระจายกันอยู่คนละมุมห้องนะครับโดยมีการปูเสื่อรองพื้นใช้เป็นที่หลับนอนและก็แต่ละกลุ่มก็จะมีเชือกพันมือไว้คนละสีนะครับเพื่อให้รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนมาวันไหนใครเป็นคนพามาอะไรแบบนี้แหละครับจากการสอบถามแรงงานเมียนมาผ่าล่ามนะครับให้การว่าเดินทางมาจากรัฐต่างๆของเมียนมาลักลอบข้ามแดนเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับโดยเดินทางต่อมากับรถกระบะและก็ต้องจ่ายค่านายหน้าคนละ สองหมื่น บาทเพื่อลักลอบเข้าไปทำงานในประเทศมาเลเซียตามรัฐต่างๆนะครับไปทำสวนมั่งทำประมงมั่งและก็ก่อสร้างมั่งครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปสอบสวนขยายผลไปถึงเครือข่ายค้าแรงงานเถื่อนทั้งระบบนะครับทั้งนายหน้าผู้นำพาทั้งต้นทางที่ลักลอบเข้ามาและก็ปลายทางชายแดนไทยมาเลเซียนะครับก่อนที่จะผลักดันกลับประเทศต่อไปเรื่องแรงงานเถื่อนนี่เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับแม้ว่าจะใช้บ้านเราเป็นทางผ่านเพื่อลักลอบข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซียรอดได้รอดไปไม่ว่ากันครับแต่อย่าให้รู้จับกลับบ้านหมดแล้วครับส่วนนายหน้าผู้นำพาไม่ได้กลับบ้านนะครับจับเข้าคุกหมด
ขับขับมาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ถึงเลยใช่ไหม